กลับมาช่วงนี้นะคะ เราจะไปว่ากันด้วยเรื่องของร่างพรบสมรสเท่าเทียม ซึ่งวันนี้มติท่วมท้นผ่านฉลุย สี่ร้อย เสียงต่อ สิบ เสียงนะคะ
ครับก็จะมีความเห็นต่างเล็กน้อย แต่ถือว่าเป็นความร่วมมือของฝ่ายค้านและรัฐบาล ปรากฏการณ์แบบนี้ในสภาไทยนับครั้งได้นะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> ที่ผ่านมามักจะถกเถียงกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายแต่ว่าวันนี้ราบรื่นค่ะ อาจจะมีเสียงที่ไม่เห็นด้วยบ้าง ก็จะมีเรื่องของข้อกฎหมายบางประการของทางศาสนานะคะ
ใช่
แต่ก็ถือว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ครับ
ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนะคะ แต่ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ได้พิจารณากันมาวาระหนึ่ง เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มาพิจารณากันวาระสองและสามในวันนี้ ก็ไล่เรียงกันไปค่ะ ว่ากรรมาธิการมีความคิดเห็นกันอย่างไร แล้วก็นำไปสู่ วาระสามลงมติก็เห็นชอบกันไป สิ่งที่ย้ำกัน คุณดนุพร ปุณณกันต์นี่เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายนี้ ก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยคือเป็นความพยายามที่จะ ให้สิทธิกับกลุ่มเพศที่เราเรียกกันว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ให้เขาได้มีสิทธิเท่าเทียมกับหญิงและชายทั่วไปนะคะ
อ่ะ
อืม
อ่ะทางท่านท่านดนุพรมาแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ามาแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจากที่เล่าข่าวกันก็เดี๋ยวลงรายละเอียดในส่วนของการสนทนาเลยนะคะ
ครับ ครับ
สนทนากันนะคะกับคุณดนุพร ปุณณกันต์ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณบรูคะ
สวัสดีครับคุณอิทธิพันธ์คุณชาดาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าครับท่านฮะอยากจะถามบรรยากาศในฐานะประธานคณะกรรมการที่ดูแลกฎหมายเนี่ย
อืม
อยากจะให้เล่าบรรยากาศความร่วมไม้ร่วมมือเพราะตั้งแต่
อืม
วาระแรกเนี่ยก็เข้าไปหลายฉบับเล่าบรรยากาศตั้งแต่ตอนนั้นมาก่อนที่วันนี้จะได้รับเสียงชื่นชมว่าเป็นความร่วมมือของสสทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านครับ
ครับก็ก็เออจริงๆเรื่องนี้เรารับหลักการในวาระแรกนะครับตั้งแต่ประมาณเดือนธันวานะครับปลายเดือนที่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับจากนั้นก็ได้มีการการตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มี
ครับ
มีในส่วนของพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน แล้วก็มีถึงภาคประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าที่รับหลักการเข้ามาสี่ร่างนะครับมีร่างของคณะรัฐมนตรีร่างของก้าวไกลร่างของพรรคประชาธิปัตย์และร่างของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ลงชื่อกันมา หนึ่งหมื่น กว่าท่านนะครับก็ก็ต้องเรียนว่าบรรยากาศเนี่ยเราเราประชุมกันทั้งหมดสิบสองครั้งใช้เวลาประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จบการพิจารณารายมาตรามีทั้งหมดหกสิบแปดมาตรานะครับซึ่งซึ่งบรรยากาศเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะครับต้องต้องเรียนว่าความที่เรารับทั้งสี่ร่างนะครับเราก็เอาทั้งสี่ร่างมามาคุยกันในกรรมาธิการว่า อันไหนจะเป็นการ แก้ไขกฎหมายที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่า ไม่ล้าสมัยจนเกินไปแล้วก็เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ กฎหมายที่จะใช้ในประเทศไทยต่อไปนะครับ
ค่ะ ในส่วนของเนื้อหาในกฎหมายฉบับนี้ที่โดดเด่นเลยและมีการพูดถึงสนับสนุนกันเยอะที่สุดเราจะชูเรื่องอะไรเป็นสำคัญคะ
คือจริงๆเรื่องนี้ครับเป็นเป็นการเมื่อกฎหมายฉบับนี้ได้ผ่านท่านสวเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ประกาศใช้แล้วสิ่งที่จะได้สำหรับกฎหมายฉบับนี้ก็คือทำให้การแต่งงานจะไม่ใช่อยู่เฉพาะชายและหญิงอีกต่อไปนะครับเราได้เปลี่ยนคำว่าชายหญิงนะครับแล้วก็โดยใส่คำว่า คู่สมรสเข้าไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าหลังจากนี้คนที่เป็นคู่สมรสกันไม่จำเป็นต้องเป็นชายหญิงอีกต่อไปแล้วอาจจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือพูดง่ายๆครับก็กลุ่มที่เรียกว่า แอล จี บี ที ทั้งหลายนะครับคนเหล่านี้เมื่อเขาจดทะเบียนสมรสเขาจะมีสิทธิ์ ตามกฎหมาย ที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน นะครับอย่างเช่นสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลการเบิกจ่ายอย่างเช่นเขาเป็นแฟนกันเมื่อแต่งงานกันแล้วเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้แต่งงานกันเขาเป็นแฟนกันเขาอยู่อยู่เป็นเป็นเรียกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ปรากฏว่า คนคนนึงรับราชการปรากฏว่าถ้าเกิดเขาเจ็บป่วยขึ้นมาเขาก็ไม่สามารถที่จะจะเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้แต่กฎหมายฉบับนี้ก็จะจะสามารถทำให้ให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงสิทธิ์ในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับรวมทั้งเรื่องของการซื้อประกันชีวิตผมเพิ่งทราบจากภาคประชาชนเนี่ยครับว่า ท่านกลุ่มที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยเวลาจะซื้อประกันชีวิตให้กันอย่างที่ผมซื้อให้ลูกให้ภรรยาอันนี้ไม่มีปัญหาถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาซื้อให้คนที่เป็นคนในนามสกุลมักจะมีคำถามว่าให้เขาคือใครบอกเป็น
ค่ะ
อืม
เป็นแฟนแฟนมีทะเบียนสมรสไหมก็จะถูกสอบถามบางบริษัทก็ปฏิเสธที่จะ ให้ความคุ้มครองในเรื่องของการทำประกันชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องของการให้สิทธิ์ในการเซ็นเพื่อที่จะรักษาพยาบาลอันนี้มีมีมีตัวอย่างที่น่าสงสารมากนะครับเพราะมี
ค่ะ
มีมีบางคู่ที่เป็น แอล จี บี ที แล้วเกิดประสบอุบัติเหตุปรากฏว่าเขาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนคนที่จะเซ็นต้องเป็นคนในครอบครัวแฟนเขาอยู่ด้วยเขาบอกเขาขอเซ็นเขาบอกคุณมีฐานะอะไรถึงไปเซ็นเขาบอกเป็นแฟนแฟนเซ็นไม่ได้เขาก็อยู่กินกันเป็นเหมือนสามีภรรยาแต่เขาบอกว่าเซ็นไม่ได้เพราะคุณไม่มีทะเบียนสมรสต้องไปรอพ่อแม่ของคนเจ็บมาจากต่างจังหวัดแล้วบางท่านต้องเรียนว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับบางคนก็ทนไม่ไหวก็เสียชีวิตก็มีหลายหลายกรณีนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้ก็จะให้สิทธิ์เหล่านี้ครับเราคืนสิทธิ์ให้ซึ่งอย่างที่ผมพูดในสภาเนี่ยครับว่าว่าทุกท่านเลือกเลือกเกิดไม่ได้แต่ทุกท่านสามารถเลือกที่จะเป็นได้นะครับก็ตามรัฐธรรมนูญก็กำหนดชัดเจนเพราะฉะนั้น
อืม
การที่ผ่านกฎหมายฉบับนี้ไปเราก็จะมอบสิทธิ์คืนให้คนกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าไม่ใช่เขียนเฉพาะชายหญิงอีกต่อไปแล้วแต่สิ่งที่กังวลถ้าผมต้องเรียนว่า กฎหมายฉบับนี้ ผู้ชายผู้หญิงทั่วไปที่เคยได้สิทธิ์อยู่แล้วตามกฎหมายนี้ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ ต้องเรียนว่าไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
สิทธิ์หญิงชายเหมือนเดิม สิทธิ์ที่เพิ่มเติมมาคือสิทธิ์ของกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม
ถูกต้องครับ
แอลจีบีทีคิว
มีความหลากหลายทางเพศใช่ครับ
พลัส อืมค่ะ
ครับ ท่านครับในเรื่องของสินสมรสมรดกตกทอดอะไรนี่เหมือนหญิงชายเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนเลยครับ เหมือนเลยครับ
ฮะ
มีสินสมรสคือกฎหมายเอ่อปพพเอ่อเอ่อโทษนะครับเอ่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เราแก้ไขเนี่ยครับเอ่อต้องต้องเรียนว่า เอ่อมีตั้งแต่หมวดมั่น หมวดแต่งงาน หมวดหย่านะครับ แล้วก็หมวดเนี่ยครับเรื่องของการแบ่งสินสมรส เพราะฉะนั้นเขาจะได้สิทธิ์เหมือนชายหญิงทุกประการครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยมันยังมีกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องอีกหลายฉบับก็จะต้องตามไปไปแก้นั้นหรือว่าประกาศฉบับนี้แล้วมันจะอัตโนมัติเลยฮะท่าน
เออเราเขียนไว้ในมาตราท้ายๆครับว่าเอ่อเมื่อกฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้แล้ว
ครับ
เราจะให้มีเวลาให้ทาง ราชการต่างๆนะครับ ที่มีกฎหมายที่ค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันนั้น เขาจะต้องเอากฎหมายที่เขา เกี่ยวข้องกันเนี่ยครับ ไปปรับปรุงแก้ไขให้เข้ากับกฎหมายฉบับนี้ครับ
ค่ะ
อืมครับ
อย่างเรื่องของคำนำหน้าชื่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเขาค่อนข้างให้ความสนใจ เราจะมีความชัดเจนกับเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่คะ
ครับ ก็คือกฎหมายเขาเรียกว่ากฎหมายอัตลักษณ์ทางเพศนะครับ
ค่ะ
กฎหมายนี้ถูกตีตกไปเมื่อเมื่อเมื่อไม่ไม่นานที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้ผมต้องเรียนว่าผมเอาเอาร่างมาดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะสุดโต่งเกินไปนิดนึง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายทางกระทรวงพม.ครับให้ไปศึกษาแล้วก็เตรียมยกร่างเพื่อที่จะกลับเข้ามาในสภาอีกครั้งในการพิจารณาของสมัยประชุมหน้าของสภาผู้แทนราษฎรครับ
อืมคือปรับให้มันมีความเหมาะสมใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเขาแปลงเพศแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเขาแต่งหญิงจริงๆแบบนั้น
ถูกครับ
ก็คืออ่ะอาจจะมีการอนุโลมให้กัน
ก็ก็ต้องพิจารณากันว่าจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างแต่กฎหมายที่ตกไปเนี่ยครับเอ่อผมอ่านแล้วค่อนข้างค่อนข้างเอ่อเรียกว่าเป็นยาแรงไปนิดนึงสำหรับสังคมไทย
อืม
อย่างเช่นว่าวันนี้ผมเอ่อมีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนชื่อคำนำหน้านามพรุ่งนี้ผมก็เดินไปที่เขตได้เลยแล้วบอกผมขอเปลี่ยนจากนายเป็นนางสาวนะผมทำได้เลยครับกฎหมายฉบับที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็จะเกิดความสับสนทางสังคมเหมือนกันนะครับประเด็นนี้ก็มันเป็นประเด็นที่ได้มีการถกเถียงกันเยอะประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เรียนว่าเราเราก็พยายามจะออกกฎหมายที่มันเหมาะสมกับยุคเหมาะสมกับสมัยต้องเรียนอย่างนี้ครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมเคยผลักดันมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
แต่ก็ตกมาตลอดไม่สามารถผ่านเข้าในสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับ ผมมองว่าวันนี้อาจจะถูกที่ถูกเวลา โลกเคลื่อนไปเร็วสังคมเริ่มยอมรับคนกลุ่มนี้เขามีตัวตนมากขึ้นและคนกลุ่มนี้ครับต้องเรียนว่า เป็นกลุ่มที่อยู่ในสังคมไทยมันช้านานแล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งสังคมไทยอาจจะทำเป็นมองไม่เห็นเขาบ้าง เอ่อมองผ่านเข้าไปบ้าง แต่คนกลุ่มนี้ครับ ผมว่าเป็นกลุ่มที่ มีอยู่เยอะแยะมากมาย และเป็นกลุ่มที่สามารถ เอ่อสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้เยอะมาก อย่างเช่น ผมเคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนครับ
ค่ะ
ก็ก็เรียนว่าในวงการบันเทิงเนี่ยครับ พี่ๆที่เป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมหรือแม้กระทั่งสไตลิสต์ต่างๆเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมเยอะมาก หรือแม้แต่กระทั่งคนออกแบบคนดีไซน์บ้าน คนเอ่อแฟชั่นที่ทำแฟชั่นโชว์หรือว่าเอ่อนักคิดต่างๆที่มีความคิดเก่งๆส่วนใหญ่เนี่ยครับ มีคนกลุ่มนี้ก็เยอะมากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าคนกลุ่มนี้ก็เสียภาษีเหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เลยคิดว่า เอ่อวันนี้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ มีทั้งจริงๆต้องขอบคุณทางทางท่านนายกรัฐมนตรีครับที่ผลักดันเอ่อรีบเอากฎหมายฉบับนี้เข้าครม.แล้วก็ส่งเข้าสภาเพื่อที่ เอ่อสภานั้นใช้ร่างของคณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักในการพิจารณาได้ทันเวลานะครับ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ แล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์โดยทั้งภาคประชาชนที่เราเอาทั้งสี่ร่างมาเอ่อทำให้ร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นร่างที่สมบูรณ์ที่สุดและเหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยมากที่สุดครับ
ค่ะ
ครับ มันมีข้อห่วงใยของกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยไหมฮะ แล้วเราได้มีทางแก้ไขป้องกันไปไหมฮะ ข้อห่วงใยว่าเอออาจจะทำให้ปลุกการเบี่ยงเบนหรือคนจะหันมาทางนี้มากขึ้น
ผมว่าอันนี้มันมันเป็นประเด็นรองมากๆ เพราะว่าการที่ให้ให้ ให้เขาสามารถแต่งงานกันได้นะครับ มันมันตามกฎหมายต้องเรียนอย่างนี้ครับเอ่อถ้า แต่งงานกันและถูกบังคับเนี่ย ตามกฎหมายของประเทศไทยก็คือว่าการแต่งงานนั้นถือว่าเป็นโมฆะอยู่แล้ว คือไม่มีการบังคับนะครับ ดังนั้นการที่เขาจะตัดสินใจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ผมเชื่อว่าเขาต้องเรียนรู้กันมาในระยะหนึ่ง สิ่งที่เราแก้ไขอีกอันหนึ่งก็คือแก้ไขอายุในการมั่นและแต่งงาน เมื่อก่อนใช้อายุเพียงแค่สิบเจ็ด
ค่ะ อืม
ร่างเก่าของเดิมของกฎหมายเอ่อกฎหมายฉบับนี้ครับเป็นแค่สิบเจ็ดปีแต่ร่างของประชาชนร่างของพรรคก้าวไกลเอง
ค่ะ
หรือแม้แต่ประชาธิปัตย์เอง เขาก็ เพิ่มอายุเป็นสิบแปด เราก็เลยมองว่าเอ้ยสิบแปดปีเนี่ยน่าจะเป็นอายุที่เหมาะสม เพราะว่ามันมีเอ่อมีอนุสัญญาต่างๆที่เราไปเป็นภาคีของต่างประเทศก็หลายฉบับที่เราไปเซ็นกับเขาไว้ แล้วตอนนี้ต่างประเทศก็ใช้อายุสิบแปดแล้วครับในการที่จะแต่งงาน เราก็เลยมองว่าเราก็เปลี่ยนจากสิบเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับ ก็จะเหมาะสมกับยุคกับสมัยมากขึ้นครับ
ค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามีเรื่องมั่นแล้ว มีเรื่องแต่งแล้ว มีการกำหนดอายุแล้ว เรื่องของการหย่าค่ะ สมมติแต่งงานกันไปแล้ว ถ้าเป็นหญิงกับชายที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผู้ชายไปมีชู้ ไปมีผู้หญิงคนอื่น มันก็จะมีกฎหมายบอกว่าสามารถจดทะเบียนหย่าได้ เพราะว่าไปมีหญิงคนอื่น
ครับ
คำว่าหญิงคนอื่นคำนี้มันจะถูกปรับเปลี่ยนยังไงไหมคะ เพราะว่ามันจะไม่สอดคล้องกับบริบทณปัจจุบัน เพราะว่ามันไม่ใช่ชายกับหญิงที่แต่งงานกันแล้วค่ะ
ครับ
คือจริงๆอันนี้มีมีการต้องต้องเรียนว่ามันมีการแก้นะครับ มันมีการแก้ในส่วนที่ที่เขาบอกว่าเอ่อ หลายๆคนเมื่อก่อนที่ฟ้องร้องกันได้บอกว่าถ้าถ้าไม่ใช่เป็นชู้อย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถฟ้องร้องในการที่จะหย่าได้มันจะมีเรื่องของการเอ่อเรียกว่าชู้สาว คำว่าชู้สาวเนี่ยเราเราตัดคำว่าสาวไปเหลือคำแค่ชู้อย่างเดียว
อ๋อครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมเราตัดเพราะว่าทางนั้นการกรรมาธิการมองว่าการที่เราใส่คำว่าสาวชู้สาวเข้าไปเนี่ยครับภาคประชาชนเขามองว่าคำว่าสาวเนี่ย เอ่อเขาทำการศึกษามาแล้วเขาบอกว่าเหมือนเป็นการเหยียดเพศหญิง
อืม
เราก็เลยอ่ะเพื่อให้เพื่อให้กฎหมายฉบับนี้ให้ทุกคนสบายใจนะครับเราก็ตัดคำว่าว่าคำว่าชู้คำว่าสาวออกไปแต่คำว่าชู้สาวเลยคำว่าชู้คำเดียวเพราะฉะนั้นการฟ้องร้องทำได้นะครับเอ่อทำทำได้ปกติครับเพียงแต่ว่าเอ่อการการที่จะเอ่ออันนี้เราต้องพูดตรงครับในการฟ้องร้องมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ ภาคประชาชนละเรื่องนี้จะไปตกอยู่ที่ศาลนะครับที่ท่านจะต้องเป็นคนรับเรื่องคดีในการฟ้องหย่าการต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าคุณเป็นชู้กันจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมเรียนว่า เอ่อเขาได้สิทธิ์เหมือนชายหญิงถ้าชายหญิงฟ้อง เอ่อสามีภรรยาที่ไป เอ่อนอกใจได้เอ่อกลุ่มนี้ก็จะได้สิทธิ์เช่นเดียวกันครับ
ครับคำถามสุดท้ายฮะ
ค่ะอืม
ยังมีกฎหมายอะไรเร่งด่วนหรือที่จะผลักดันให้ออกมาบังคับใช้แบบลักษณะนี้อีกครับ
เอ่อตอนนี้มีที่บอกนะครับเปิดสมัยประชุมหน้าก็จะมีเรื่องของเอ่อกฎหมายเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางเพศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของ sex worker ซึ่งกำลังจะศึกษาอยู่ นะครับว่าอันนี้จะเหมาะสมกับยุคกับสมัยกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ตอนนี้ที่ผมทราบมาตอนนี้มีอีกสองกฎหมายครับที่จะตามเข้ามาแต่แน่นอนครับว่าว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ที่ผมได้บอกไว้แล้วครับไม่ใช่ยาที่จะรักษาได้ทุกโรคนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ ไฟดวงเล็กๆที่เริ่มจุด ประกายให้ต่างชาติเขาเริ่มมองมาในประเทศไทยว่าประเทศไทยวันนี้เราเห็นคุณค่าของคำว่าความเหลื่อมล้ำนะครับเราเห็นคุณค่าของคำว่าความเหลื่อมล้ำทางเพศทางสังคมที่บอกว่าเราสังคมไม่เท่าเทียมกันวันนี้ประเทศไทยเล็งเห็นแล้วเราได้จุดไฟสว่างเล็กๆขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยแล้วก็เป็นประเทศแรกในภูมิภาค Southeast Asia ครับที่มีกฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
คุณดนุพร ปุณณกันต์นะคะ สำหรับข้อมูลวันนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านครับ
ฮะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ในส่วนของกฎหมายฉบับนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวตอนนี้ผ่านวาระสองและสามกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินหน้าไปสู่วุฒิสภาที่จะพิจารณากันในวันที่ สอง เมษายนนี้
เมื่อกี้เห็นภาพ อินเสิร์ต
ค่ะ
นายกรัฐมนตรี X มีภาพแล้วก็แสดงความยินดี
อ่า แสดงความยินดี คือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องของกรณีของความเท่าเทียมทางเพศ ความหลากหลายทางเพศ และการเดินหน้าพรบสมรสเท่าเทียมมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นี่คือหนึ่งในนโยบายที่ท่านพูดไว้ตั้งแต่แรกๆเลย และทุกๆครั้งถ้าสื่อมวลชนจำได้ เวลาให้สัมภาษณ์ หรือเวลามีกลุ่มคนเหล่านี้ไปขอพบท่าน ท่านจะไม่เคยปฏิเสธนะคะ
ครับ ในภาพนี่เห็นได้ชัดเลยฮะ
อืม
นี่นี่นี่ตึกไทยคู่ฟ้าใช่ไหมคุณชาดาหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ค่ะ ท่านก็จะเคยไป รับหนังสือก็หลายครั้ง และทุกๆ ครั้งท่านก็พูดทุกครั้งนะคะว่าท่านพร้อมสนับสนุนเรื่องนี้เพราะมองว่าทุกคนเนี่ยคือควรจะได้รับสิทธิ์ของตัวเองคืนน่ะ
อืม
ไม่ใช่เป็นการมอบสิทธิ์ให้เขานะ แต่คือเอาสิทธิ์ของเขาคืน
ใช่
เท่ากับหญิงและชาย
เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน อันนี้ตามรัฐธรรมนูญเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มอบนะ
อืม
คืนที่ผ่านมาเนี่ย เรากักเอาไว้ กฎหมายหลายฉบับไม่ไม่ไม่ให้
<laughs> ต้องใช้คำว่ากักนะอืมถูกต้องเลยค่ะ
กักเอาไว้ฮะ แล้ววันนี้ท่านก็ไปเดินห้างเนาะไปดูการขายสินค้าพื้นถิ่น
ผ้าขาวม้าอีกแล้วอืม
ผ้าขาวม้าที่สยามพารากอน
ใช่ค่ะ
แล้วท่านเดินไปเนี่ย ท่านก็ไปเจอกลุ่มคนเหล่านี้
ใช่ ท่านก็แสดงความยินดีด้วย
ใช่
นะคะะถือว่าวันนี้เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันนะคะสำหรับกลุ่ม
ฮะ
แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยนะคะ